อ่ะ ตอนนี้พาเด็กปังยางอ่องมาเล่น
อันนี้แค่สาธิตให้เด็กดูนี่เด็กยืนรอทางนี้เลยค่ะเป็นแถวเลยค่ะเด็กตอนนี้นะคะกำลังดูหน้าเด็ก
สนามเล็กเลย นี่เด็กมากอ่ะ
อันนี้เด็กคนที่หนึ่งนะคะ
อันนี้วัยรุ่นค่ะ
เด็กคนที่สองเด็กคนที่สามนะคะ
เด็กก็เด็ก
นี่เด็ก
เอาเลยเอาเลย
ทุกคนมีความสุขมากเด็กรุ่นนี้มีความสุขมากเลยนะคะดูจากหน้าตาสีหน้านะคะสนุกมากเลยค่ะ ส่วนนี้ปลาเวียนหัวค่ะเลยกลับโอ้
มันเจ็บหัวเข่าอย่างนี้เนาะ
เดินมากไงแม่
มีรถไฟผ่านมาด้วยค่ะ
นี่แหละรถไฟ มาเที่ยวสถานเบียร์
ก็วนก็ลงหานี่
นี่ที่เราลงนี่แหละ
ลงขานี่
เห็นไหมเห็นไหมไอ้ไทเก๊กเนี่ยเหมือนไทเก๊กเนี่ย
ไม่เจ็บเลยเห็นไหม
เออ
ไงล่ะแต่ละคนแต่ละท่ามีใครยอม
<laughs> ยังแข็งแรงอยู่นะคะ
เด็กก็มีความสุขมากนะดูจากท่า ดูจากท่าโอเยของเขา
หลายหลาย
ทริปนี้มีความสุขค่ะทริปนี้มากับเด็กค่ะ